มามาลงมา เปิดตัวกับเจ้าขุนเงินนะครับ เจ โอ แปด อี คนขับบอกรถมีปัญหาครับ ควันขาว เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับ คลิปนี้ขอถามหน่อยครับอาอาการแบบเหมือนรอบเครื่องตกนะครับจะมีควันขาว แต่บางทีก็ไม่เห็นจะมีนะ เนี่ยอย่างนี้ก็ไม่เห็นมีนะ หรือว่ารอบเครื่องยังไม่ตก เป็นกับอะไรครับปัญหาเป็นกับการจูน หรือว่ายังไงครับหรือว่าเป็นกับ ระบบปลั๊ก ปลั๊กไฟหรือเปล่า หรือเป็นกับน้ำมัน ช่วงนี้น้ำมันแพงครับ <laughs> เกี่ยวไหมเกี่ยวกับน้ำมันแพงหรือเปล่า โดน มันมีอาการสะดุดไหมรถอ่ะ ไม่สะดุดเลย มันต้องวิ่งระยะไกลหรือเปล่าอันนี้วิ่งระยะสั้นไหม มันเป็นกับระยะสั้นระยะไกลไหมเกี่ยวไหม นี่แหละครับรถพวกไฟฟ้านี่แหละของมันเร็วปัญหาเยอะครับ สู้ความสายไม่ได้หรอก เวลารถมีปัญหาก็ต้องตามช่างแพงอีก จูนใหม่ก็หลักหมื่นครับ ถ้าใครจะเล่นรถดำผมแนะนำปั๊มสายนะครับ หรือว่าใครคิดว่ามีช่างอยู่ใกล้ๆก็เล่นได้ครับของมันเร็ว อันนี้ก็ไม่เห็นขาวนะนี่ก็ดำอยู่นะ ก็ดำอยู่นะ
ของขาวนี่เป็นการอะไรพี่
ฮะ ควันขาวนะ
เออไม่นอนอ่ะ
เองเองเคยเห็นไฟ ลุกไหม เวลาไฟลุก แรงๆควันจะดำใช่ไหม เวลาไฟมอดควันขาวเนาะ
มันต้องเผาไหม้หมดนี้นะ
เออ
มันเกิน
ไม่รู้
น้ำมันลงเกิน
นั่นแหละ
ต้องลดลดน้ำมันบอก
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนแรกเห็นเป็นนี่
มันเพิ่งมาเป็นสองสามวันนี่แหละ
นี่เป็นอยู่ตอนไอ้บ่อ
ไอ้
ปากบ่ออ่ะ
มันตะเกียนอ่ะ
เออ
ด้วยแล้ว
มันต้องวิ่งระยะไกลดูอ่ะว่ามันจะหายหรือเปล่า มันวิ่งแบบระยะใกล้ๆอ่ะบางทีแบบมัน เผาไหม้ยังไม่หมดอะไรเงี้ย
ขาวปุ๊บหมดเลยนะ
ฮะ
มันขาวปุ๊บหมดเลย
อืม เฮ้ยเสียงอะไร เนี่ยพวกเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับเครื่องก็ไม่เคยแกะเลย คอมมันเร็วต้องพึ่งคอมอย่างเดียวครับแต่พวกนี้ไม่ต้องนะครับปั๊มสายไม่ต้องพึ่งคอม มา อาจจะจูนหนักไปหรือเปล่านะเจ้าขุนเงิน จูนควันอ่ะ คือปล่อยควันเยอะเกินไปหรือเปล่า มีส่วนนะ ใครรู้นะครับ ก็คอมเมนต์มาครับ เนี่ยกันนี้ไม่มีควันเลยไม่ได้จูนควันนะ จริงๆ หก เอ็ม หกสิบ นี่ไม่ต้องจูนก็แรงอยู่แล้ว จานชูหิวข้าวแล้วมั้ง เสียงโบออกดีมากเลยครับ ไป ไม่ต้องตีกรวยก็หอนอยู่แล้วครับ โอ้โห อืม งานนี้วิ่งก็ยาวอยู่ครับ สามสี่วันนู่นเลย ต่อหมอความนี้ไม่ไปงานแบกเลยนะ กลัวรถพังครับ เล่นปั๊มสายดีกว่าสบายใจ เล่นคอมนี่ปวดหัว คือเราทำเองไม่ค่อยได้ครับคือต้องใช้คอมพิวเตอร์ไง ต้องพึ่งช่างอย่างเดียว อันนี้เราเรายังพอแก้ไขได้นะครับพวกปั๊มสาย โอ้ธงนี่ตามมาติดๆเลยว่ะ อืม ใส่คลาสใหม่ได้เตรใหม่ ไปครับ ไป เฮ้ยค่อยไปแล้ว เอ้ย โอ้ย น่วมแล้วครับตรงนี้ทำไม่อยู่ ต้องล้วงออก สงสัยหมดงานแล้วบ่โชคลัดดาเนี่ย อะไรข้างบนลำโพงหรือเปล่านั่น อากาศร้อนจริงๆเลย ไปธง อ่าอ่าโอ้โหเกือบอยู่ เอ้ย แต่ก่อนในบ้านกรวดคันนี้เหลลั่นสุดเลย ตักแป๊บเดียวก็วิ่งตามตูดกันเลยครับ ก็ขายอยู่นะครับ ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ไป โอ้ย แรงอยู่คันนี้ อืม เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ปิดท้ายกับเจ้าขุนเงินนะครับใครที่มีความรู้ใครที่มีประสบการณ์ก็ คอมเมนต์หน่อยครับ เออเออระวังระวัง โอ้ ติดครึ่งกระบะแล้ว เอ๊ะทะเบียนก็ยังไม่มานะสองเดือนแล้วเนี่ย โอ้นั่นขาวอยู่ แต่มันก็ขาวแบบไม่ได้ขาวแบบเยอะนะขาวแบบ มีดำผสมอ่ะ หนักไปหนักมา เอ๊ะใส่ปุ๋ยอ้อยครับ ทำอ้อยนี่ปีนี้นี่ราคาดี อยู่ครับ รอบเร็วครับ ถ้าเป็นน้องมะนาวไปแล้ว ไม่อยู่ครับแค่นี้ สงสัยต้องได้รถเฟืองแน่ครับ เอา บายบายครับคลิปนี้ อ้าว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 ยังไง โอ้โห โอ้โห อุ้ยอันตรายอันตราย ไม่ใช่เกียร์แตกแล้วเปล่า ตายเลย เมื่อกี้อะไรอ่ะ โอ้ย ตายเลย ไม่ใช่แหนบหักแล้วเหรอ เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวขึ้นมาฝั่งนี้ ขึ้นฝั่งนี้ ทางบอบแล้วตอนนี้ มันพอพอพอเฟืองมันเร็วครับมันคลานไม่ได้ครับ หมดเลยครับ อืมยับเลย เออ โอ้ ทางมันบ้าป่ะพี่ เราดูน้องมะนาวครับ สบายสบายครับ